ตัวนี้เห็นไหมแต่ก่อนน้ำตามันไหลนี่นะ
ให้ตอนนี้ให้กินอะไร
พี่ให้กินไอ้นั่นนะนี่ ที่ผสมเนี่ย
มันคืออะไรครับ
ไหลหมดแล้วหมดหลายแล้วเนี่ย ก่อนนั้นมันพองกว่านี้อีกนี่เห็นไหม นี่ยาควายอ้วนตราพระรามเนี่ย
ยานี้นะ
ยาพี่ให้กิน ผสมกับรำตัว
เอารำวางก่อน
เอาใส่รำแล้วผสม
แล้วก็ผสมคลุกเคล้าด้วยกัน
จ้าจ้าจ้าทีละช้อนนะ
ครับผม
นั่นเห็นไหม ทุกทีน้ำตาไม่ใช่อย่างนี้หรอกนู่นน้ำตาไหล
อ๋อ
พูดก็พูดเนาะ
ตอนนี้น้ำตาแห้งเนาะ
น้ำตามันแห้งทุกทีเนี่ยโอ้ไม่ใช่หรอกนี่
ไหลเยิ้มเลย
จ้ามันขี้เหร่เป็นวัวขี้เหร่ไปเลยนะ
อ๋อ
จ้านั่นแหละ
ทำไมถึงได้ซื้อยาตัวนี้มาให้วัวกินครับ
ไม่ ก็ลองทดลองดูจ้ะนะ
แล้วไปโดนหมอล้วงปุ๊บนี่
นั่นแหละ
เหมือนจะเสียมดลูกไปเลยเนาะ
จ้าจ้าจ้า
เจอกี่ตัวครับพี่
มี2-3 ตัวแล้วมั้งพี่ขายทิ้งหมดอ่ะมันไม่ท้องเลยนะ
อ๋อ ไม่ท้องเลยบ่
จ้าเวลามันถึงเวลามันก็ขึ้นอีกเนาะ
ครับ
นั่นแหละถึงเวลามันก็ขึ้นอีกนั่นแหละ
ผสมยังไงก็ไม่ติด
จ้านั่นแหละ
อ๋อ
ตอนแรกมันใส่มาเนาะเลือดมันก็ออกอยู่เนาะถามหมอหมอทำไมเลือดออกหมอบอกว่าอีมันเป็นปกติไข่มันตกไข่อย่างเงี้ยเนาะก็บอกหมอบอกโอ้มันไม่ใช่แล้ว
อืม ครับผม
จ้านั่นแหละ
ก็แสดงว่าจากนั้นมาถ้าวัวตัวแรก
จ้า
ที่ผสมพันธุ์ครั้งแรกเลยนะวัวสาวนะ
จ้าจ้านั่นแหละ
จะต้องผสมตัวใช่ไหม
จ้าจ้า
อ๋อ
อันนี้ก็วัวสาวนี่ที่ผสมตัวนี่
ผสมตัวเหมือนกัน
จ้า อันนี้ก็วัวสาวนี่ที่ผสมตัวนะ
อ๋อผสมตัวหมดเลยถ้าเป็นวัวสาว
จ้าที่ผสมตัวก่อน
พอลูกที่สองมาคอยเลือกผสมเทียมเอา
จ้าจ้า
ครับผมวัวที่คอกนี่เป็นวัวที่ซื้อมาหมดเลย
จ้าซื้อมาหมดเลย นั่นแหละทำงานไปทำงานก่อสร้างก็ได้ตังค์ก็มาซื้อ ทีละตัวสองตัวอย่างเงี้ย
อ๋อ
ที่ชอบจ้ะ แต่บอกว่าทำอะไรดีเนาะอยู่บ้านก็เลี้ยงวัวไปตอนนั้นราคามันดีเนาะ
ครับผม แสดงว่าซื้อตอนมาแพงๆเลย
น่ะไอ้นั่นก็พี่ซื้อ40,000 กว่านะติดท้องมานะ
ตัวนั้นน่ะอ๋อ
จ้า นี่แหละลูกมันนี่ติดท้องมาจ้า
ครับผม คือซื้อวัวช่วงมีราคาเลย
จ้านั่นแหละ
ตอนนี้ราคา
ราคาไปแล้วหมดละไอ้นั่นตัวเล็กๆนะนั่นเกือบ30,000เห็นไหมนี่ตัวนั้นน่ะน่ะ
อืม ครับผม โอ้แสดงว่าไปทำงานมานี่ตั้งใจว่าจะมาเลี้ยงวัวที่บ้านเลย
จ้า ตอนนั้นคิดว่าจะเกษียณแล้วไง
จะไม่ทำงานแล้ว
พี่นกว่าจะไม่ทำงานแล้วขี้เกียจแล้วไงมันเหนื่อยเนาะ
ครับผม
ไปทำงานก่อสร้างมันเหนื่อย
อ๋อ
ก็เลยอยู่ไม่ได้แล้วลูกก็อยากไปทำไปทำไปเดี๋ยวอยู่เลี้ยงเอง
ก็แสดงว่าตอนนี้เนี่ยที่เราวางแผนไว้ก็คือ ได้เงินก็จะมาซื้อวัวเลี้ยงแล้วก็จะอยู่บ้านกัน
จ้าจ้า
จะไม่ไปทำงานที่กรุงเทพแล้ว
จ้าจ้า จ้าจ้า
แต่ว่าตอนนี้ราคาถูก
นั่นแหละราคามันถูกไง
มันไม่สามารถที่จะจุนเจือครอบครัวได้
ก็ต้อง จ้า
ถูกต้องไหมครับ
จ้าอันไหนจะงวดรถอะไรจะอะไรโอ้ยมัน
อ๋อ
จิตขะเยอะเกิน
ครับผม
จ้านั่นแหละ
คือถ้าเกิดว่าราคาเหมือนเมื่อก่อนอยู่ได้เลย
จ้านั่นแหละ
ก็ไม่ต้องไปทำงานที่กรุงเทพแล้ว
จ้าถ้าราคาอย่างแต่ก่อนก็อยู่ได้เนาะ
อ๋อ ครับผม
แต่ทุกวันนี้ดูว่าราคาอะไร
แสดงว่ามีความหวังกับวัวมากนะถ้างั้น
ไม่ก็ มันก็มีความหวังเนาะเวลาเราขาดนั่นขาดนี่เนาะใช่ไหม
อืม
ถ้าเราขาดงดรถแล้วขาดอย่างกับใช้ธกสอะไรใช่ไหม
ครับผม
ใช่นั่นจะเป็นเนาะ
อืม
แต่พอมาอย่างนี้ ให้พี่อยู่คนเดียวเลยทีนี้นะ
<laughs> ยอมสละตัวเองเลย
มาก็เลย จ้านั่นเลย
เป็นผู้หญิงเลี้ยงวัวคนเดียวเลยอ๋อแล้วให้พี่ผู้ชายไปทำงานที่กรุงเทพ
จ้านั่นเลยต้องอยู่คนเดียวเลย จ้าจ้า
คือเงินไม่พอใช้แน่นอน
จ้าไม่พอใช้
อืม แต่ถ้าราคามีเหมือนเมื่อก่อนพอใช้พออยู่ได้
จ้า จ้าจ้า จ้านั่นแหละ
อ๋อ ผมว่า เป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงเยอะเหมือนกันเนาะเลี้ยงวัวเนาะ
จ้านั่นแหละ
บางคนเขาบอกว่าเลี้ยงวัวมันกำไรแน่นอนกำไรแน่นอนพี่คิดว่ายังไงครับกำไรไหม
ไม่พี่คิดถ้ามันแพงมันก็กำไรอยู่นะ ถ้ามันถูกอย่างนี้นะ
ครับผม
ถ้าหมดคอกนี่กี่บาทนี่
อืม
น่าคิดไปถ้าหมดคอกเนี่ยกี่บาทล่ะ
ครับผม
ทองมันนะ
แล้วให้กินอะไรบ้างที่นี่
มานี่พี่เห็นมันผอมพี่เลยให้กินรำแล้วก็ยาเนี่ยทุกวันเนี่ยให้กินรำแต่รำก็พี่ไม่ได้กินทุกวันนะ
อ๋อ ครับผม
3 วัน 2 วันกินทีกับผสมกับยา
อืม
ผสมกับยานั่นแหละก็รำแค่นั้นแหละจ้ะให้กินพวกไหนที่มันผอมๆอ่ะอย่างกับไอ้วัวนมนี่พี่ก็ให้กินอยู่นี่กินนม
ครับผม อืม ครับผม ก็คือเราจะบำรุงเฉพาะตัวที่ผอมๆ
จ้าจ้า
ส่วนตัวที่สุขภาพดูดีแล้วก็ไม่ให้กิน
จ้านั่นมันเปลืองไงเราก็ไม่ต้องให้กิน
อ๋อ ครับผม แสดงว่าลงทุนนิดเดียว
จ้า
ไม่ได้เยอะเท่าไหร่
จ้าไม่ค่อย
ครับผมแล้วให้กินอะไรบ้างครับวัวที่นี่
ก็ พี่อันนี้พี่เพิ่งซื้อไอ้หัวหารมานี่
หัวอาหาร
หัวหารมาถุงหนึ่ง
<chuckles>
ไม่พี่ให้กินทีละนิดเอง พี่ประหยัดพี่ไม่ให้กินเยอะเผื่อมันจะอ้วนเผื่อมันจะอะไรนี่นะ
อ๋อ
นั่นแหละพี่ก็เลยให้มันลอง
เยอะไหมมื้อหนึ่งนี่
นี่พี่ให้กินนี่เพิ่งซื้อมา
ประมาณแค่ไหนครับ หนึ่งมื้อขนาดไหนอ่ะหนึ่งมื้อนี่
นี่พี่สมรามพี่ใส่แค่นี้เอง
อันนี้คือหนึ่งมื้อนะ
จ้า
ถังนี้ประมาณกี่บาทครับ
ทางนี้ก็ระวัง300เท่าไหร่ 380หรือมั้งทุกวันเนี้ยจ้า009นะ
300กว่าบาท อืม แสดงว่าลงทุนไม่เท่าไหร่
น่าไม่เท่าไรหรอก
ไม่ถือว่าจะต้องขาดทุนเนาะ
จ้าจ้า
แสดงว่าพอให้กินก็ให้กินได้
จ้าจ้านั่นแหละพอกินได้ก็ให้มันกินไป
อืม อันนี้สายพันธุ์อะไรครับคุณพี่
อันนี้แค่เรียกอะไรวากิวเหรอ เรียกสายพันธุ์อะไรแต่พี่ไม่ค่อยรู้จักนะ
คือเราไม่ค่อยรู้จักสายพันธุ์
จ้าจ้าจ้า
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับ
เพราะพี่เพิ่งหัดเลี้ยงเพิ่งอันนี้เนาะพี่ก็ไม่ค่อยรู้แต่แฟนพี่นะเขารู้ดีเนาะสายพันธุ์อะไรจ้า
อ๋อ คือแฟนไปทำงานที่กรุงเทพ
จ้าจ้า
แล้วพี่ก็เลี้ยงวัวรอแฟนที่นี่
จ้าจ้า
ครับผมแต่ว่าไม่ได้รู้จักสายพันธุ์
จ้า จ้าไม่ค่อยรู้จักสายพันธุ์
ไม่เคยเลี้ยงมาก่อน
จ้าแต่ว่าถ้าวัวไหนมันสวยอย่างนี้ก็ชอบไงรู้จักแต่ยังกับไอ้นั้นใช่ไหมไอ้เล่ใช่ไหมเขาเรียกเล่เนาะจ้า
ครับผม อ๋อรู้จักแต่ชาโลเล่
รู้จักอยู่ เล่แล้วก็บรามันใช่ไหมไอ้ผสมเนาะ
ครับผม
จ้าเล่ผสมบรามัน งั้นรู้จักอยู่
ครับผมแสดงว่าเมื่อก่อนไม่เคยเลี้ยงวัวเลย
จ้า พี่ไม่เคยเลี้ยงวัวที่ไหนไปทำงานแต่ก่อสร้างต่อ
แล้วทำไมถึงได้กลับมาเลี้ยงวัวครับ
ไม่มันชอบเนาะมันอยู่ มันก็ชอบเลยเออเลี้ยงไป
อืม ไม่เคย ดึงเชือกวัวมาก่อนไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับวัวเลย
นั่นแหละ ไม่เคยพี่กลัวแต่ก่อน
ครับผม
ให้จับอย่างนี้อู้กลัวจะตายไม่จับเลยแหละ
อ๋อครับผมแล้วเรามาเลี้ยงได้กี่ปีแล้วครับนี่
จ้า 3-4 ปีได้แล้ว
3-4 ปี
จ้าจ้า
ทำไมถึงได้กลับมาเลี้ยงวัวครับ
ไม่ก็แฟนก็ไปทำงานพี่ก็เลยเลี้ยง
แล้วได้เอาวัวออกข้างนอกบ้างไหมครับพี่
จ้าเอาออก2-3 วันพี่ก็เอาออกมัดแถวนี้แหละแถวบ้านแหละ
อ๋อมัด
แต่ควายเนี่ยเอาออกตลอดเลยนะควายเนี่ย
ทำไมต้องเอาออกตลอดเพราะควายเนี่ย
จ้ะ ไม่ก็แวะไอ้ที่มันตกกระปรกไงดูขี้มันแป๊บหนึ่งเต็มแล้วนะ
อ๋อ ครับผม
จ้ะนั่นแหละต้อง
ควายเอาออกทุกวัน
จ้ะเกือบทุกวันอะไร
วัว2-3 วันครั้ง
จ้ะจ้ะ
การที่เราเอาวัวออกข้างนอกนี่มีผลดีอะไรเยอะไหมครับเท่าที่เราสังเกตนะ
ไม่ก็ให้มันออกกำลังกายมั่งจะให้มันอยู่แต่นี่มันจะขาอ่อนไง
อ๋อแสดงว่าเมื่อก่อนเราเป็นขาอ่อนเคยเป็นไหมครับ
จ้านั่นแหละ จ้าจ้า แต่มันไม่เคยเป็นหรอกแต่พี่ก็เอาออกงั้นแหละ นั่นแหละ
อ๋อ
เอาไปสลักโคลนเวียนะ มันสบายตัว
ให้มันสละให้มันสบายตัว
จ้าจ้านั่นแหละจ้า
อ๋อ ตอนที่เราเอาออกนี่สิ่งที่เราสังเกตเห็นได้ก็คือวัวมันเป็นยังไงบ้างครับพี่
มันก็ร่าเริงของมัน
ร่าเริง
จ้าจ้า
ครับผม
จ้า
อันนี้คือพฤติกรรมที่เห็นชัดเลยเนาะ
จ้าจ้า
ครับผม
นั่นแหละ
แล้วทีนี้โดยส่วนมากแล้ววัวที่ผสมพันธุ์ยังไงครับ
พี่ก็ใส่เชื้อมั่งแล้วก็ใส่ตัวอะไรเยอะกว่าจ้าตัวผู้นะ
ครับ ครับผม ใส่ตัวเยอะกว่า
จ้าจ้าจ้า
แสดงว่าเจอปัญหาเรื่องการผสมพันธุ์มา
จ้าพี่เจอเตอ
เป็นยังไงบ้างครับพี่
มัน ไอ้อย่างกับวัวสาวเนาะ วัวสาวมันจะนั่นอะเวลาผสมไปมันจะเลือดออกไง แล้วเวลาถามหมอไปหมอบอกว่ามันตกไข่ใช่ไหม
อ่า
ไม่ใช่มันตกไข่แล้วมั้งมันก็เสียไปเลยวัวน่ะสองสามตัวแล้วนะ
อ๋อ
เวลาผสมเสร็จมันก็เลือดออกใช่นะ นั่นแหละ
คือเหมือนกับว่าผู้หญิงไม่เคยมีอะไรมาก่อนเนาะ
จ้านั่นแหละ
แล้วไปโดนหมอล้วงปุ๊บนี่
นั่นแหละ
เหมือนจะเสียมดลูกไปเลยเนาะ
จ้าจ้าจ้า
เจอกี่ตัวครับพี่
มีสองสามตัวแล้วมั้งพี่ขายทิ้งหมดอ่ะมันไม่ท้องเลยนะ
อ๋อ ไม่ท้องเลยบ่
จ้าเวลามันถึงเวลามันก็ขึ้นอีกเนาะ
ครับ
นั่นแหละถึงเวลามันก็ขึ้นอีกนั่นแหละ
ผสมยังไงก็ไม่ติด
จ้านั่นแหละ
อ๋อ
ตอนแรกมันใส่มาเนาะเลือดมันก็ออกอยู่เนาะถามหมอหมอทำไมเลือดออกหมอบอกว่าอีมันเป็นปกติไข่มันตกไข่อย่างเงี้ยเนาะก็บอกหมอบอกว่ามันไม่ใช่แล้ว
อืม ครับผม
จ้านั่นแหละ
ก็แสดงว่าจากนั้นมาถ้าวัวตัวแรก
จ้า
ที่ผสมพันธุ์ครั้งแรกเลยนะวัวสาวนะ
จ้าจ้านั่นแหละ
จะต้องผสมตัวใช่ไหม
จ้าจ้า
อ๋อ
อันนี้ก็วัวสาวนี่ที่ผสมตัวนี่
ผสมตัวเหมือนกัน
จ้า อันนี้ก็วัวสาวนี่ที่ผสมตัวนะ
อ๋อผสมตัวหมดเลยถ้าเป็นวัวสาว
จ้าที่ผสมตัวก่อน
พอลูกที่สองมาคอยเลือกผสมเทียมเอา
จ้าจ้า
ครับผม
จ้า
ระหว่างผสมตัวกับผสมเทียมนี่อันไหนดีกว่ากันครับพี่
ไม่รู้บางคนก็ว่าผสมเทียมมันก็ดี แต่พี่ว่าผสมตัวเนาะมันก็ดีกว่าเนาะ เราจับสัตว์จับอะไรได้เนาะแม่นเนาะ
อื
จ้านั่นแหละ
ม
จับสัตว์จับอะไรได้แม่นเลย
ครับผม
ไอ้ควายนั่นพี่ก็ผสมนั่นแรกเหมือนกันผสมตัวนะ
ผสมตัวเหมือนกันอ๋ออันนี้คือประสบการณ์ที่เจอเลย
จ้าจ้า จ้า นั่นแหละ
<laughs> แสดงว่าเลี้ยงวัวก็เริ่มมีประสบการณ์เหมือนกันเนาะเจอปัญหาเยอะเหมือนกันเนาะ
นั่นแหละ <laughs> จ้า
ครับผมหนึ่งละเรื่องผสมพันธุ์
น้องพี่ตั้งคลอดเองเตอ
นี่นะ
จ้า
ทำยังไงบ้างครับเล่าให้หน่อย
ไม่ถ้าหมอไม่มาไม่ทันเนาะ พี่ก็พาแฟนทำคลอดเวลามันเบ่งมันอะไรพี่ก็ช่วยดึงมัน
อ๋อ
รู้จังหวะมันเนี้ย
จังหวะยังไงครับเวลามันจะคลอดเนี่ย
เวลามันเบ่งเนาะเราก็ค่อยๆดึงตาม
ครับผม
เวลานั่นแหละเราจะให้ไอ้มดลูกมันเสียไงเวลามันจะเบ่งตัวบื้อมันเราก็ดึงดึงตามเรื่อยๆ
ครับผม
นั่นแหละมดลูกมันจะไม่เสียเนี่ยเอ๊ะพี่ก็ทำคลอดนะ
อ๋อค่อยๆดึง
ช่วงทำคลอดนะจ้าจ้า
ไม่ได้ดึงพรวดทีเดียว
ไม่ พี่ตามหมอนะตอนนั้นมีวัวเสียไปสองตัวเขาดึงพรุดเลยนะ
เป็นยังไงครับทีนี้
เขาดึงมันก็มดลูกเสียขนาดเขาเป็นหมอนะ นั่นแหละ
อ๋อ
พี่ก็เลยว่าโอ้ทีนี้ทำเองไป
<chuckles> แย่เลยใช่ไหม
จ้านั่นแหละ
ดึงออกมาทั้งพวงเลย
มันไม่ออกทางโพง
แต่ว่ามัน
มันออกตัวแต่
มีผลตามหลัง
จ้ามันเสียมดลูกมันเสียจ้านั่นแหละ
อ๋อ ครับผมคือเขาดึงมาพรึดทีเดียวเลย
จ้า
กับของเรานี่ค่อยๆ
จ้า
ดึงค่อยๆดึง
จ้านั่นเลยเวลามันเบ่งเนาะ
อ๋อ ครับผม
มันเห็นไหมเวลามันจะออกมันก็เบ่งบื้อบื้อแล้วก็ค่อยๆดึง
ดึงตามจังหวะวัว
จ้านั่นแหละ
อ๋อ
นั่นพี่ก็เลยได้นี่แหละพี่ก็ทำเองเลยตามหมอก็ยากไง
ครับผม
จ้า แต่เสียอย่างเดียวยังใกล้ฉีดนะกลัว
ยังไม่เคยฉีดวัว
จ้านั่นแหละ
ยังไม่กล้าทำแต่ว่าอย่างอื่นทำหมดแล้วอ๋อครับผม
จ้า จ้านั่นแหละ จ้า
ประสบการณ์ได้เยอะเหมือนกันเนาะเลี้ยงวัวเนาะ <chuckles> ครับผมครับสิ่งที่เราสังเกตได้เนี่ย
ไม่มันจะไม่ค่อยกินอาหารเนาะ
อืม
จ้าเดี๋ยวก็ต้องชั่วเราเงยเจ๊นะ
มันยืนอยู่เฉยๆครับผม
จ้ามันค่อยกิน แต่นี่พี่ให้กินนั่นตัวนี่เห็นไหมแต่ก่อนน้ำตามันไหลนี่นี่นะ
ให้ตอนนี้ให้กินอะไร
พี่ให้กินไอ้นั่นนะนี่ ที่เป็นตรงนี่ ลายหมดแล้วหมดลายแล้วเนี่ย
มันคืออะไรครับ
ก่อนนั้นมันพองกว่านี้อีกนี่นี่เห็นไหม นี่ยาควายอ้วนตราพระรามเนี่ย
ยานี้นะ
ยาพี่ให้กิน ผสมกับรำตัว
เอารำวางก่อน
เอาใส่รำแล้วผสม
แล้วก็ผสมคลุกเคล้าด้วยกัน
จ้าจ้าจ้าทีละช้อนนะ
ครับผม
นั่นเห็นไหม ทุกทีน้ำตาไม่ใช่อย่างนี้หรอกนู่นน้ำตาไหล
อ๋อ
พูดก็พูดเนาะ
ตอนนี้น้ำตาแห้งเนาะ
น้ำตามันแห้งทุกทีเนี่ยอู้ไม่ใช่หรอกนี่
ไหลเยิ้มเลย
จ้ามันขี้เหร่เป็นวัวขี้เหร่ไปเลยนะ
อ๋อ
จ้านั่นแหละ
ทำไมถึงได้ซื้อยาตัวนี้มาให้วัวกินครับ
ไม่ ก็ลองทดลองดูจ้ะนะถ้าแบบก็ได้ของควายอ้วนตราพระรามใช่ไหม
ครับผม
นั่นแหละ เดี๋ยวเคยลืมนึกจ้าใหญ่ไปเดิมเนาะ
ว่า
ถ้าวันแกว่ากินไปมันจะหายเนาะ อย่างก็ไม่สบายตัวอย่างนี้นะอย่างวัวไม่สบายตัวอะไร
แสดงว่าวัวร้องไห้น่าจะต้องมีอะไรไม่ดีอยู่ในร่างกาย
จ้า จ้านั่นแหละ
อ๋อ
นั่นแหละพี่ก็เลยให้กินในนั่นแหละ ลองกินดูเออจริงด้วยแสดงว่ายังก็หน้ามันสดใสนะแต่ก่อนเวอู้น้ำตานี่ ผู้ทำไมผู้เอ้ยเจไปออกจนเต็มนั่นนะ
ครับผม
น่ะน้ำหูน้ำตามานะ
คือตอนนี้วัวสดใสขึ้น
จ้า
สภาพดีขึ้นเนาะ
น่ะไอเนี้ยไอตอนคลอดใหม่เนี่ยไอนี่มีแน่นเท่าไหร่ตึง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 
คือยังไงครับ
พี่ใส่ให้กินเหรอ
ตึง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 เนี่ย
มันผอมอ่ะ
อ๋อมันผอมมาก
มันผอมจน อันนี้ก็เกือบเหลือแต่กระดูกมั้งคือเพิ่งใส่ให้กินเนี่ย
อืม ครับผม
แต่หมดไปหลายแล้ว
แสดงว่าเราใช้ยา
ยา
อะไรนะครับตรา
ควายอ้วนตราพระราม
อะไรนะ
ควายอ้วน
ควายอ้วนตาพระราม
อ้วนตราพระรามจ้าจ้า
ในคอกกินทุกตัวเลย
ไม่พี่ให้กินแต่อันนี้เองไอ้ที่มันไม่ค่อยสบายใจนั่นแหละ
ผอมๆ อ๋อ
แล้วลองให้นี่กินอันนี้กินเห็นไหมนี่เขามีหนังมีเนื้อหน่อยจ้า
หนังมีเนื้อเลยเนาะ ครับผม
นั่นแหละแต่ก่อนมันจะเห็นกระดูกหมด
เอาง่ายๆก็คือ ยาเมื่อกี้เนาะมันช่วยทำให้วัวนี่สดชื่นขึ้น
จ้าจ้า จ้านั่นแหละ
จากสายตาที่เราสังเกตเนาะ
จ้าจ้า
น้ำตาก็ไม่ไหลแล้ว
จ้าจ้านั่นแหละ
แล้วก็รู้สึกว่ามันจะอ้วนขึ้นด้วย
จ้าจ้า
ถูกต้องไหมครับ
จ้า ทุกทีเหมือนกันเนี่ยน้ำหูน้ำตาไหลเยิ้ม
ตัวนี้นะครับ
จ้า
อ๋อ
ยังก็มันเป็นโรคอ่ะ
ครับผม
ยังก็มันเป็นโรคอ่ะ
แต่ว่าตอนนี้ขอบตาแห้งเลยเนาะ
จ้านั่นแหละ
นะไม่มีน้ำตาเลยเนาะ
นั่นแหละมันแปลกเนาะ
อ๋อ ครับผม
มันก็กินไปมันก็ดีของเขา
อันนี้เท่าที่เราสังเกตเลยนะ
นั่นแหละ
ว่าดีขึ้นจริงๆ
จ้าจ้าจริงๆนั่นแหละ
ครับผม พี่ครับเห็นพี่กางสแลนรอบเลยนะ
จ้า
เอาจริงๆนะช่วยได้ไหม
มันก็ช่วยอยู่ได้เนาะระดับหนึ่งเนาะ แต่ก็ตอนกลางคืนเราก็ต้องจุดไฟสุมให้มันอะไรไล่แมงจ้า
อ๋อ ครับผม
นั่นแหละ มันก็ช่วยอยู่ ถ้าไม่ได้นะโอ้แต่ก่อนเนาะมันก็ตุ้งตังตุ้งตังเนาะมันถีบเนาะ
ถีบคือ
ถีบของก็มันอายุมันกัดนะกัดตัวมันนะ
อ๋อ
จ้ามันถีบของถ้าเป็นควายด้วยโอ้สงสาร
แสดงว่าเมื่อก่อนนี่นอนไม่ได้เลย
จ้านอนโอ้เห็นไหมเนี่ยนาแถวนี้เนาะยุงมันเยอะใช่ยุงมันชุมนั่นแหละ
ครับผม อืม
มันมีแต่ต้นไม้มีแต่นั่นน่ะ
เห็นพี่บอกว่าข้างบ้านนี่ไม่ได้ทำเหมือนเราเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่ได้ทำ โอ้ตอนกลางคืนไงพอมาดูไอ้วัวควายเราเนาะมันก็ถีบนะที่สายนอนตรงนั้นข้างนั้น
อ่า
มันก็ถีบคอมันตุ้ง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 แค่น่ะ
ไอของเขานะ
จ้าจ้าของเขา
ของเราเป็นยังไงบ้างครับ
ของเราก็นอนปกติสบายใจเฉิบเลย
อ๋อ
จ้านั่นแหละ มันก็ช่วยได้นะไม่ว่าช่วยได้
ครับผม
แต่เนี่ยที่เรามัดไม่ดีเห็นไหมพี่ต้องไปทำนั่นใหม่อ่ะ
อืม
เพราะอะไรเพราะว่ามันกินเนี่ยมันกินตะแกรงเนี่ย
วัวน่ะ
วัวน่ะมันเลียเลียมันอะไรมันเป็นอะไรนั่นปากมันวะมันก็เลียเลียเห็นไหมมันขาดหมดไหมพี่ต้องไปเย็บใหม่
อ๋อ
เออ
<laughs> เฮ้ยอันตรายนะ
มันเลียเลียกินจ้า
เคยเจอมันกินต่อหน้าต่อตาไหม
มันเลีย มันกินอยู่แต่มันไม่ได้กลืนมั้งเห็นมันเคี้ยวอยู่มันเคี้ยวมันก็หล่นแต่มันก็ระเหนะมันขาดมันก็ขาดจ้านั่น
อ๋อ ครับผม แสดงว่าอันนี้เตือนสติคนเลี้ยงวัวได้เลยเนาะ
จ้านั่นแหละ
ตะแกรงสีฟ้าเนี่ยอันตรายเนาะ
นั่นแหละตะแกรงฟ้าถ้ามันติดอยู่เกินอ่ะติดข้องมันจะกินอ่ะ จ้า
อืม
มันจะเลียเลียกิน
อ๋อ
ก็มันมาให้สัมผัสลิ้นมันบอก
ครับผมพี่น่าล่ะพี่ถึงพยายามที่จะดันออกข้างนอกหมดเลยเนาะนี่เนาะ
จ้าจ้านั่นแหละ ถ้าไม่ดันออกเห็นไหมแถวนั้นจะหมดเลยนะ
ครับผม
จ้า
อ๋อแสดงว่าถ้าใครทำมุ้งอย่างเงี้ยอย่าเอามาติดคอกวัว
จ้า จ้าจ้านั่นแหละ
มันจะเลียได้
จ้ามันจะเลียได้แล้วมันก็จะฉีกกินเนาะ
อ๋อ
มันก็กินไม่รู้มันจะกินข้าวหรือไม่ข้าวมันกินไปเนาะ
สุดท้ายมันก็เลียจนขาดเลย
จ้าเลียจนขาดเนี่ย
ครับผม
แต่สงสัยมันไม่กลืนแล้วมั้งดูไปมันเลียมั้ง
อืมโอ้ผู้ชมครับดูลูกวัวตัวนี้นะครับ ดูขาหน้ามัน อืม
ว่าจะให้หมอมาฉีดแล้วว่าสงสารมันแล้วว่าไม่ต้องเอามาฉีดหรอกแต่มันก็กินนมของมันเก่งนะ
แต่ว่ามันพยายามเดินนะ
จ้ามันพยายามเดิน
เหมือนขาหน้าขามันสั้นเนาะ
จ้า
น่าจะพิการนะผมว่านะ
ใส่ แต่ดีแล้วมันเดินได้ค่ะ มัน10 กว่าวันเลยนะมันเดินได้เนี่ย
อืม ครับผม
จ้า